เมื่อมีผู้ถามหลวงตามหาบัวว่า ปฏิบัติธรรมแล้วเพื่อนกลับน้อยลง สนุกสนานเฮฮาน้อยลง เมื่อครั้งหลวงตามหาบัว เทศน์ที่กรุงลอนดอน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้มีผู้ถามว่า พอปฏิบัติธรรมแล้ว คนรอบข้างมองว่า เขาเริ่มมีเพื่อนน้อยลง น้อยลง และดูเปลี่ยนไป จากเดิมที่สนุกสนานเฮฮา หลวงตามหาบัว เมตตาวิสัชนาว่า การนับถือพุทธศาสนาไม่จำเป็นต้องเงียบขรึม เพื่อนชวนไปทางไม่ดี เรารักษาศีลเราไม่ทำ ทำให้เสียเพื่อน แต่เราไม่เสีย ถ้าใจเรารู้สึกพอใจว่าเราไปทางดี ก็ควรนึกถึงพระพุทธเจ้าว่า ท่านเป็นกษัตริย์ มีบริวารมาก เพื่อนฝูงมาก ท่านออกบวชละทิ้งเพื่อนทั้งหลาย และทรงอยู่โดยไม่มีเพื่อนหลายปี เมื่อตรัสรู้แล้ว เพื่อนก็มาห้อมล้อมเอง พระองค์มีพระสงฆ์สาวกจำนวนมาก เป็นพระอรหันต์ก็มาก มีภิกษุณีสาวิกาเป็นอรหันต์ก็มาก มีอุบาสก อุบาสิกา เป็นพุทธบริษัทมากมาย ยิ่งกว่าคนในโลก เรานับถือพุทธศาสนา อันเป็นที่รวมแห่งจิตใจของชาวพุทธทั้งหลาย จึงไม่ควรกลัวจะขาดเพื่อนฝูง ควรคิดว่าตอนแรกเพื่อนยังไม่เข้าใจเรา ก็เลิกราไม่คบเรา ต่อมาการปฏิบัติในทางดีของเรามีอยู่ ควรจะแลเห็น และคนผู้หวังความดีมีอยู่ ระหว่างคนดีต่อคนดีย่อมเข้ากันได้ คนดีนั่นจะเป็นเพื่อนเราในการต่อไป ถ้าโลกจะขาดคนดี ไม่มีใครสนใจคบเรา ก็ควรคบกับธรรม คือพุทโธ ธัมโม สังโฆภายในใจ ซึ่งดีกว่าเพื่อนที่ไม่สนใจความดีเป็นไหนๆ นี่แลคือเพื่อนอันประเสริฐแท้ ตามธรรมดาแล้ว เพื่อนที่เป็นคนดีๆ ก็จะหันมาคบกับเรา เราจึงควรวางใจเสียว่า ถ้าเราจิตใจสบายดี รู้ว่าไปทางดีก็พอแล้ว ไม่ควรไปคิดกังวลกับผู้อื่น ให้ยิ่งกว่าเป็นห่วงเรา สมกับเรารับผิดชอบเราเอง ทั้งปัจจุบันและอนาคต ไม่มีใครมายกฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น นอกจากเราเอง โดยหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน